แซ่บบักคักเลย ตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดกพร้อมนะก็ฝ่ามือผมเลยปลาเข็ง อ๋อแล้วก็มีอันหน่อไม้พร้อมนี่หน่อไม้
ไปดูละข้าวเหนียวติปลาตุ
ยายจอยเราเป็นคนมักเว้า
โอ้ย
เสียงเราเลยเข้าในกล่อง
ลองได้กินเบียร์อะไรแห้งเบาเบิดมือเท่า
อันที่ผมได้มีโอกาสไปเล่นละครมนต์รักหนองผักกะแยงเนี่ยได้ไปพบไปพ้ออันไอ้แบะเนาะไอ้แบะเรานิสัยดีบักคักเลยเด้ สวัสดีครับกับผมนะครับ EZY STYLE ครับนี่มื้อนี้มีตำบักหุ่งกับอันเอียงก็นะปลาเข็ง ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ อันนี้ยายจอยเราเฮ็ดให้คือเขามาหายายจอยมื้อใดได้กินแต่อาหารอีสานนั่นล่ะมากินนั่นข้าวเอิ้นว่าหยังก็นะอ้ายข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงภาษาอีสานว่าหยังก็นะ
ของง่าย
ฮะ
ของง่าย
ของ <laughs> ของง่ายหยัง
แม่นบ่ของง่ายของง่าย
ฮะ ของง่าย
ง่าย
ง่ายแปลว่าข้าวเที่ยงมันบ่อันนี้ผมบ่เคยกินคือกันเด้ปลาเข็งนี่ปลาเข็งปลาหยังนี่
ง่าย
โตตั้ง4โตเด้นี่เขายายเราบอกว่าหากินยากมันบ่เดี๋ยวมื้อนี้
ในตลาดเต็ม ตอนนี้บ่มี
<laughs> เดี๋ยววันนี้ซิมลองซิมเบิ่งดูว่า ปลาเข็งนี่รสชาติสิเป็นจั่งใดแล้วก็มีอันผักกะแยงเอามาตกแต่งซื่อๆบ่ได้กิน <laughs> แต่ก็กินอยู่เมื่อนั้นลองซิมไปเทื่อนึง ผมรู้สึกว่ามันก็กินยากอีหลีเด้อันผักกะแยงนี่คันบ่เอาไปต้มให้สุกนี่กินยากกว่าคักเลยมา บ่ต้องท่าครับสัตว์แตกเลยคือเขา เป็นแต่แซ่บคักเลยเด้นี่ตำบักหุ่งยายเราใส่ปลาแดกพร้อมนี่คำแรก อ๋อแล้วก็มีอันหน่อไม้พร้อมนี่หน่อไม้ยายเราอันเอามาให้ แซ่บคือเก่าอ่ะ ตำบักหุ่งบ้านนี้จอยแซ่บคือเก่า มากินย่ำใดย่ำใดก็แซ่บคือเก่า
ยกปลาเบิ่งกันนะใหญ่ปะ
ป่าบ่
เออ บ่เคยเห็นเลยนี่ปลาเข็งใหญ่ปานนี้
โอ้เป็นคนอีสานบ่เคยเห็นจังได
มันใหญ่โพดมึงเนี่ยซ้ำมือเลย
นะก็ฝ่ามือผมเลยปลาเข็ง บ่ได้หากินง่ายๆเด้แม่นบ่
เออจงไว้นะเด้อ
ฮะ
จงไว้นะ
โอ้กินบ่หมดเหรอเฮ้ยตำบักหุ่งอร่อยอ่ะกินข้าวมา ครับทุกคนกินข้าวนำกันแซ่บบักคักเลย ตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดกพร้อม ไอ้หน่อไม้ภาษาอีสานว่าจั่งใดวะ
หน่อไม้
หน่อไม้
คือกัน
แซ่บแห้งว่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปต้องโดนเด้ กลับมาเห็ดปุ๊บ ไปยายจอยตำบักหุ่งให้น้ำเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้วคลิปอะ คนลบออกให้เลย
ยายกินข้าวครับ
อ๋อตามสบายเลยลูก
มากินข้าวน้ำกันปะ
ข้าวน้ำกันบ่ รักกินยังล่ะบัดนี้
ยายเฮ็ดให้เลยนี่แม่นบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
อุ้ยแซ่บบักคักบ่คือเลยนี่
อันฝีมือยายแล้วยกโป้ไปเลย
นี่นางนี่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
จิ้มแล้วไปกินข้าวแล้วไปเนี่ย
ไปดูล่ะข้าวเหนียวสิปลาต้มน้ำไม้
ต้มน้ำไม้
ยายต้มหมู่บ้านนี่
ได้ปลา
ออกมามีแต่นอใหญ่ๆปลาเข็ง
ปลาเข็งยายไปเอามาจากไหน
มาอยู่คลองหลังบ้าน
คลองหลังบ้านอีกแล้ว
คลองเดียวนั่นละ
มีหมดเลย
มีหมดเลย
ตัวที่เป็นอันนอไม้
ผักกระแยง
ผักกระแยง
มีเบิดกบก็ยังมีเลยกบอยู่สาก็ยังมี
อีหลีป่ะ
โอ้อีหลี
โอ้กบบ่กินแล้ว
เอ้ยบ่กินเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งย่ำขึ้นมันตาเดียวมองหมูมองหมู ห้องแตกตวดตวด มันเห็นผักกระแยงยายมันหลวมหัวกับไปกึดเลย บ่แม่นว่ายายสิปานี่มันนี่ยาผักกระแยงซอยมัน
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
พอย่าย่างไปพอกบยายว่าจังไดกันนะ
ยายว่าเห็นบ่ผักกระแยงเห็นบ่ผักกระแยงมันก็ลุกหัวเข้าไปมันย่านผักกระแยงผักกระแยงความกบยอดที่นี่เลยเด้
โอ้เดี๋ยวออมกบ
เออ
อมกบผมบ่กล้ากินเลย
เออเอากระล่องกินมึงตัวก็ติดใจเนี่ย
นี่เดี๋ยวซิมให้เบิ่งนี่
ปลาเนี่ยยายตำเนี่ยยายตำกินได้อยู่บ่เผ็ดหลายปานใด
บ่เป็นหลาย
อันนี้ตำโอ้โหเผ็ดหอดกระงอนเลย
แซ่บแซ่บครับ
เลยแซ่บคักผักกระแยงหน่อไม้ใส่ลงไปปลาเค็งยังแซ่บเด้ปลาเค็งน่ะปลาเค็งช่วงนี้
ปลาเข็งผมบ่เคยกินเลยยายผมบ่เคยกินเลย
แซ่บลองกินเบิ่ง
บ่
สุดยอดของปลาคือปลาเค็ง
เดี๋ยวที่ลองชิมเบิ่ง
คนไทยเขาเอิ้นปลาหมอ
ยายจอยเฮ็ดอีหยังก็แซ่บไปหมดแล้วล่ะ
แซ่บไปเบิดยกโป้เลยกินแซ่บๆได้อล่ะเด้อ
ได้
เดี๋ยวยายสิไปเฮ็ดอาหารให้เขาได้ไหมเขากินก่อน
<coughs> ได้เลย ปลาเข็งกันตัวนี้เนาะ
ยาย
โอ้เป็นแซ่บคักเลยเนี่ยโตบักใหญ่มากินยากอีหลีเลย
โอ้มันกินยากแล้วว่าติดคอเด้อ
แม่นบ่ครับก้างเยอะอีหลีเลย
ก้างหลายแต่ว่าเนื้อมันแซ่บ
นี่เบิ่งนัวเด้อเบิ่งนัวเด้อเบิ่งเนื้อ
หาน้ำไป
งามเลย
เบิ่งเนื้อดูนี่แต่ผมว่าเซโตเลยผมกินบ่หมดเลยแต่แซ่บคักเลยแต่ว่ามันไหลอีหลีเด้เนาะเบิ่งดูนี่
มัน
เออก้างมันเยอะมันบ่มันสิข้าวบ่วะ
บ่ข้าว
นั่นบ่เอาชิมหน่อยๆก่อนเนาะมันสิคือจังปลาขอบ่เอา
บานช่วย
น้ำ พร้อมกับตำบักหุ่งพร้อม สิแซ่บบ่วะ
เหมือนกั้นใจ อารมณ์
ทำใจก่อนทำใจก่อนนี่ ใส่ตำบักหุ่งพร้อม เอา
กินเด้อ
น้ำ
นี่เลย แซ่บป่ะ
ผมว่ามันคือจังเนื้อปลาดุกเนาะปลาดุกภาษาอีสานมาอย่างไงกันนะปลาดุก <laughs> มันคือจังเนื้อปลาดุกเนาะ
อืม
มันก็บ่ได้ข้าวเด้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดเนาะถ้าทำแบบว่าไม่คาวเขาต้องแบบยัดเครื่องเทศเนาะไอ้แบบว่าพวกอันตะไคร้ใบมะกรูดจังซี่เนาะ
อันนี้ข้าวปะ
บ่คาวเลยสแต็กได้อยู่แซ่บแซ่บครับอ่ะนี่ปลาเข็งหน่อไม้แล้วก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เฮ้ย คำบักใหญ่เนาะอู้แต่แซ่บคักว่ะ ข้าวเหนียวตุยเข้าไป คือเขาอะไรมาหายายจอยว่าจะกินแต่อาหารอีสาน ยายผมเล่าเป็นคนอีสานเนี่ยมักเฮ็ดแต่อาหารอีสานให้กินสปาเกตตุงสปาเกตตีพวกเฮ็ดได้กินเลยพอยายเราเฮ็ดบ่เป็นนั่นบ่ไอ้
แม่
กูว่าผู้ใดเลย <laughs> แซ่บปะคักขนาดเลยคักขนาดนี่ภาษาอีสานก็ใส่ได้คือกันเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ได้ที่
ผมได้ยินแต่ภาษาเหนือเด้อะไรนะ เอ๊ะ คักขนาดเลย <laughs> ภาษาเหนือมันปะ
เหนือเรืออะไรนะ
เอาตำบักหุ่งคือเขาอันนี้เอิ้นมาตำหยังไงตำปลามันปะ ยายเราบ่เคยบอกจักเทีย ว่าตำหยังตำให้กินอย่างเดียวแต่บ่เคยบอกว่าตำหยังให้กิน ผักกระแยง <coughs> มันฮีนเนี่ยผักกระแยงนี่มันฮีนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนวาซาบิคือญี่ปุ่นก็จะมีวาซาบิใช่ป่ะซึ่งภาคอีสานนี่ก็สิมีผักขะแยงเป็นนั่นแบบพอกินไปแล้วมันก็สีฮีนขึ้นสมองมันก็บ่ฮีนซ้ำมันวาซาบิดอก คันบอกถึงผักขะแยงนี่ละครมนต์รักหนองผักกะแยงสุคนได้เบิ่งอยู่บ่
ต่างแย่งอยู่ยอดประกอบก็มี
หยังบักกอกบ่
มีเบิดทุกอย่างยอดประกอบ
บักกอกบ่ยายแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บตัว ลองบ่
บ่ละครมนต์รักหนองผักกะแยงไงได้เบิ่งไป ฮะได้เบิ่งไป
เบิ่งหยัง
เอา
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
น้องชายเล่นเด้นี่
เออเบิ่งอยู่
ละครมนต์รักหนองผักกะแยงเลยเอาผักกะแยงมากินน้ำอยากสิลองกินตามมันในละครเบิ่งดู ผมก็บ่เคยกินคือกันผักกะแยง
ขิงว่าแล้วแห้งว่า ว่านี่แก
มันหากินยากแม่นบ่ผักกะแยงอ่ะ
ยากแล้ว ยากอยู่
หัวปวดหัวซักหัวปวด
แต่ว่าตลาดมีหลาย
คือเขาอันจังปลาเค็งเนาะปลาเค็งนี่หากินยาก
เออ
เสียงมันเนาะ
แต่ว่า
อยู่ตลาดหลาย
เรื่องธรรมชาติ
มนต์รักหนองผักกะแยงเลยเอาผักกะแยงมากินน้ำอีพี่1 2 3ออนแอร์ไปแล้วม้วนบักคักม้วนคักขนาดเลยบอกว่ามนต์รักหนองผักกะแยง
ตลาดอันเจ้าเบิ่งหนัง
ขออภัยนะครับเสียงยายจอยเราเขายายจอยเราเป็นคนมักเว้า
โอ้ย
เสียงเราเลยเข้าในกล่อง
ลองได้กินเบียร์อะไรแห้งเบาเบิ่งมือเท่า
อันที่ผมได้มีโอกาสไปเล่นละครมนต์รักหนองผักกะแยงเนี่ยได้ไปพบไปพ้ออัน ไอ้แบะเนาะไอ้แบะเรานิสัยดีบักคักเลยเด้ เรานิสัยดีบักคักเลย ผมก็บ่เคยพ้อดาราคือกันเด้เพราะว่าเจ้าของก็เป็นดาราเนาะ เขาเป็นแค่นักแสดงแบบว่า <laughs> กลางมันเยอะวะกลางมันหลายโพด เขาเป็นแค่แบบว่านักแสดงบ่ได้มีชื่อเสียงปานใดเนาะอันยำเฮาไปพ้อดาราใหญ่เนาะ
นั่นไง
<laughs> มันเป็นแบบจังไดอะอ้ายภาษาอีสานเก่งไปว่าไงวะ เก่งๆอ่ะ
เก่งๆนะ เก่งนะ
เก่งๆเนาะ แปลว่า
เก่ง
เฮาก็เฮ็ดโตบ่ค่อยถึงเนาะยังบ่ค่อยกล้าที่แบบว่าปลดล็อกเจ้าของยังเก่งๆในการแสดงคันไปพ้อไอ้แบนี่ อันคิวแรกเนาะแต่เว้านำไอ้แบเลย ไอ้แบเราก็เฮ็ดโตบ่คือดาราที่แบบว่าว่างมากก็คือจังอันผู้บ่าวไทบ้านเลย
ไหลเข้าไปคุณได้จะค่อยออก
พอไอ้แบเราแบบว่าเฮ็ดโตธรรมดาเฮ็ดโตบ่คือดาราใหญ่วางมาดจังซี่แหมเราบ่มีเลยผมก็เลยแบบว่าหายเก่งกล้าที่จะแบบเล่นหรือว่าแสดงได้มากขึ้น ต้องขอบคุณไอ้แบเลยที่แบบว่า เอ้ยแต่เขาเราก็เป็นจังซั่นล่ะ เราเป็นคนจังซั่นอีหลีเด้อ
หอม
นิสัยก็ดี
แล้วลาบปลาให้แซ่บเด้อ ลาบปลา
ต้องบอกเลยว่า
มันคือยอดบักตูมมันบ่
ณเดชน์ คูกิมิยะเป็นพระเอกอันถึงในชีวิตจริงแล้วก็ในละครนำ
กินมันมักตูมมันก็เอาไว้
เรานิสัยดีบักคักเลยอันเวลาอยู่ในกองเนี่ยไอ้
จักหน่อยจักหน่อยจักเฮากินหลายอาจำได้
อันเวลาอยู่ในกองเนี่ย เรากินง่ายอยู่ง่ายเลย
บ่ล่ะ
อันเฮาบ่เคยพ้อดาราแม่นบ่
เออ
เวลาเฮาไปพ้อเนี่ย
ม่วนบ่ไปเมืองละครของ
เฮาก็สิต้องคิดว่าแบบดาราคงสิแบบอยู่ยากเนาะแบบกินต้องกินแบบกินหรูจังซี่เนาะ
หัว
แม่น
แต่คันเฮาไปพ้อโอ้กินตำบักหุ่งจังซี่เนาะ กินข้าวกับพวกทีมงานได้เลย เราบ่ถือตัวเลย บ่ถือตัวเลย เฮ็ดตัวคือผู้บ่าวไทบ้านนั่นล่ะ ผมก็เลยแบบว่าพอเห็นเล่าเฮ็ดโตจังซี่เนาะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยเก่งเวลาที่แบบ ไปเข้าฉากกับแกเพราะว่าแบบ ผมต้องเข้าฉากกับแกบ่อยไงแล้วคือช่วงแรกๆโคตรเก่งเลยที่แบบต้องไปเล่นกับแก เนาะ แม่นปะ
แม่น
ใช่ปะ
พูดอะไร พูดอะไรใคร
<laughs> ณเดชน์
อ่า
คูกิมิยะประมาณจังซั่นเนาะ แล้วก็ผมสิบอกว่า ไอ้แบบนี่ผมได้มีโอกาสเล่นเข้าฉากกับแกหลายเทื่ออยู่เล่นได้บ่อยเลยเวลาที่ผมเล่นผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยเราก็ดีเด้เราก็แบบว่า กินก่อน
อืม
เราก็แบบว่าเล่นแบบนี้แบบนี้เหมือนแชร์ทริคในการแสดงให้เรา
เออ
ดาราคนอื่นก็อาจจะเป็นนะแต่ว่าผมอาจจะเจอดาราน้อยไงก็เลยแบบรู้สึกว่าประทับใจว่าที่แบบไอ้แบบเราก็ถือตัว
อืม
ว่าถือตัว
อันมันก็ปวดได้แล้วสารแหดอกเงินอีกเครื่องเดียว แต่ถึงแล้วมาสารต่อเลยเพราะว่าอะไรก็ดีแล้วเลยมาสารต่อแห
ยาย
เออ
มาปิดคลิปเนี้ยว่าวมวนอีหลีเลย
ว่ามันนี่ดีแล้วบอก
ว่าวกระดอกระเดียเขากล่องเสียงเขากล่องหมดเลยที่นี่
โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยเรื่องเว้าอิ่มแล้วบ่ป้าทิ้งโตตำบักหุ่งตั้งว่าบักหลายกินคักๆเลยเบิดเลยเนี่ยแซ่บเลยเนี่ยนี่ยายตำเอง
อิ่มแล้วครับ หมดเลยดินี่ แซ่บ แซ่บอีกคักแซ่บคักปีเคไปเนี่ย
แซ่บแซ่บอีหลีเนาะ ปิดอันที่ว่าอันส้มมันผักกะแยงในเด้อสิบอก
ได้
ส้มผักกะแยงในเด้อ
ฝากละครละอ่ะ
ฝากละครในเด้อ
เพราะหลานใจ
มันผักกะแยงหลานชายหลานชายนี่ล่ะก็ไอ้ส้มมัน ยังก็ล่ะ
คือคำว่าว่าขอบคุณยายหลายๆนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้าโอ้แซ่บคัก
ตัวขอบคุณยายจอยด้วยที่เฮ็ดตำบักหุ่งให้กินน้ำนะครับกา
จ้าตำหุ่งแซ่บ
เสียบประคักเลยอิ่มแล้วถ้าไม่ได้มาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ ezy Style น้ำนะครับและก็อย่าลืมติดตามมนต์รักหนองผักกะแยงน้ำเด้อเอาแน่สุวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปเด้อพอกันแน่นอนเบิ่งในคลิปแล้วไปเบิ่งในละครต่อเด้อ